นู่นเราไปดูเขาเออเขาตัด เพิ่นมาแล้วบอก
บอกว่าเพิ่นไปเอาอยู่พุ่นไหนประคำบ่ได้บัดนี้
อ้าว
เอาขึ้นรถไว้แล้วทางออกเมื่อ
<laughs> ตายแล้วข่อยก็ข่อยกำลังมวนอยู่กำลังมวนกับ
เดี๋ยวมา
สวนทุเรียนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถ้ามันติดหน่วยค่อยมาเบิ่งไหม ถ้ามันมีลูกใหญ่ๆค่อยมาดูใหม่เด้อผ่านมา
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูมาอีก
มันจะเหลือให้ดูไหม
ค่ะ
จะเหลือลูกให้ดูไหม
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูใน YouTube
จ้าจ้า
แม่เดี๋ยวแม่เข้าไปดูในช่องช่างตั้มกกอกนะจะเห็นนะเห็นแม่เลย
เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยว ไปเดี๋ยววันหลังมีโอกาสแวะมาก็ดู
ค่ะ
อืม
วัน
จะติดให้ดูไหม
เดี๋ยวใกล้ใกล้สุกเดี๋ยวหนูจะมาอีกที <laughs> มากินที่สวนเลย
ถ้ามันถ้ามันติดก่อนถ้ามันติด ถ้ามันติดแล้วค่อยมาดูว่ามันจะสุกตอนไหน
<laughs> เอาให้มันติดก่อนเนาะ
อัน แม่ต้นต้นนั้นมันก็ไม่คือเป็นแบบนั้นครับต้นนั้นครับ
เออ อันนั้นก็เป็นลูกเขากำลังใส่ยาด้วยนั่นกำลัง
อ๋อเป็นโรค
มันกำลังฟื้นด้วยนั่น
มีมี มีการเป็นโรคด้วย
เออมันฟื้นกำลังฟื้นนี่น่ะ
อืมแสดงว่าเอ่อดูแลยากนะ
อืมรักษาปันลูกน้อย
เขาบอกว่าดูแลเหมือนลูกน้อยนะแม่พี่น้อง อันนี้คือต้นที่เอ่อเป็นโรคนะคะ นี่นะ
ฟื้นครับต้นนั้น
ค่ะ
ครับกำลังฟื้น
เขาเรียกเขาเรียกเขาเป็นอะไรคะ
ไอ้มันมันเป็น
เพี้ยเหรอ
เชื้อราครับ
เป็นเชื้อรา
บ่ครับกำลังมันกำลังตายแหละที่แรก
อ๋อ นี่ผู้รู้นะคะผู้ดูแลสวนนะคะ
ที่แรกมันกำลังตายครับบัดนี้ก็เลยสั่งยาเข้ามาครับ
อ๋อรักษาเขาอยู่
สั่งยา ครับ
อ๋อตอนนี้กำลังรักษานะนี่แต่ว่าแตกแตกยอดแตกใบอยู่นะ
กำลังเริ่มต้นครับ
ก็คือเกือบจะตายแล้วนะพี่น้อง
ครับครับครับ
เนี่ยเกือบจะตายแล้วทีนี้ก็พี่เขาไปซื้อยามารักษาตอนนี้กำลังแตกยอด เนี่ยนะคะ แตกยอดขึ้นใหม่แล้วไม่น่าไม่น่าตายแล้วแหละตอนนี้คือรอดแล้วแหละเนาะพี่เนาะ
ครับคือจะรอดนั่นแหละ
มีระบบน้ำโอ้สุดยอด
<laughs> ที่นี่เขาใช้น้ำน้ำบาดาลเหรอคะหรือน้ำประปา
ครับท่อบาดาล
อ๋อเป็นน้ำบาดาลเจาะน้ำบาดาลเนาะค่ะ ก็คือดูดูเหมือนจะเป็น
ใช้เป็นโซลาร์เซลล์หรือไฟบ้านครับ
ก็เป็นไฟเกษตรครับ
ไฟเกษตร
อ๋อหม้อเกษตร
มันมันจะมีหม้อเกษตรแล้วก็หม้อบ้านด้วย
ค่ะ หม้อเกษตรนี่คือหน่วยหน่วยไฟก็จะถูกกว่าหม้อหม้อบ้านหรือหม้ออุตสาหกรรมนะคะ
มันเอาใบไม่ได้
ค่ะ
มันก็เลยเป็นงี้แหละใบมัน
อ๋อค่ะ นี่นี่นี่โอ้ยคือจะมาดกแห้งแท้ดอกมันนี่แหม
โอ้ยดอกดกอยู่แต่ว่านวลสะดกบ่
อ๋อเราต้องลุ้นอีกทีว่ามันจะ โอ้ยตอนนี้แห้งพุ่นน่ะ ก็พี่เลิกแท้ <laughs> ต้นนี้ก็พี่เลิกแท้อันนี้ยังไม่แต่งดอกใช่ไหมคะ
คุณครับต้น ย่างย่างย่างครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย นี่ อันนี้คือเขาเขาปลูกมาห้าหกปีแล้วนะคะนี่ นี่คือห้าหกปีนะคะ
หกปีครับ
หกปีนะคะ หกปี เออคอยสิเอาทุเรียนเมื่อปลูกพี่น้อง นี่ นี่นะคะ เอ่อ ข้างๆก็จะเป็น ปลูกข้าวโพดเนาะ ที่นี่เขาจะมีการเอ่อทำสวนข้าวโพดอะเนาะใช่ไหมช่างตั้ม
สวนข้าวโพด
อืม แต่ที่นี่ดินเขาจะเป็นแบบแดงๆเนาะ
อืม
ดินแถว
ดินเหมือนลูกรังเนาะ
เหมือนดินลูกรังอะ
มันเป็นดินลูกรัง
เป็นดินแดงครับ
ดินแดงบ่แม่นลูกรังเนาะ
ดินแดง
บ่บ่ครับ
แดงซื่อๆ
ดินแดง
ดินแดงซื่อ
แดงซื่อๆ
อืม
ไหนคนจะตกน้ำจักได้คนจะตก
อันนี้คือ ดอกกำลังจะบาน
ซื้อกรรไกรแล้วครับกรรไกรตัดกิ่งนี่ตัดตัดตัดดีกว่ามีด
อันนี้ดอกดอกบานแล้ว
เออกรรไกรตัดกิ่งเนาะครับเนาะ
นะ แล้วเขาก็จะ
มันหนาโพดกันใจแต่กิ่งมันต้องกันใจแต่
อ่า ดอกเขาก็จะร่วง นี่นะคะ ดอกเขาก็จะร่วงแล้วเขาก็จะเป็นเกสรอย่างนี้ออกมา
เออน่ะก็ได้เข้าดี มันยังบ่ซ้ำเนาะ
อันนี้คือลูกนะคะ นี่ลูกลูกมัน
ยังบ่ซ้ำ
นะ
ถ้ามันซ้ำบ่บ่โดนบัดนี้
โอ้ย
มึงในยูทูบเขาตัดให้
เออ
ให้ให้ให้หอยจำอยู่เลย เอ๊ะ จำอยู่เลย
นะคะ
เออเขาเห็น คู่ปีนี่ คู่ปีสิบ่เคยแต่งเด้ครับ
อ๋อ
ปีนี้ลองเบิ่งบ่ครับนี่
ปีนี้เห็นเขาเห็นเพิ่นมาบอกก็เลยอยากแต่ง
อ๋อ แต่ปกติคือทุกปีก็ปล่อยธรรมชาติ
แต่เก่าก็ปล่อยเลยแม่นบ่ครับนี่ครับ อ
อ๋อ
บ่เคยได้บ่ได้บ่
ืม
บ่ค่อยได้เฮ็ดนะ
ได้บำรุงน้ำเลย
คู่ปีนี่ ดอกสะบ่แม่นจังซี่เด้
อืม
ดอกบ่หลายน้ำ
ดอกสักกะพูมาแบบ แบบเป็นถั่วใหญ่ๆๆๆๆๆๆๆมาเลยน่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วเอ่อปีที่ไม่ได้แต่งดอกนี่คือดกเป็นติดลูกดกไหมคะ
บ่ครับบ่ดกครับ
ไม่ไม่ติดไม่ดกเนาะเออ
อืม
ก็เลยลองลองแต่งดอกดูใช่ไหมพี่
ครับ
อืม
พวกปุ๋ยพวกหยังนี่ก็
มันเอาใจยาก
เอาใจยากเหรอ เลี้ยงเอ่อปลูกทุเรียนเขาบอก
มันเฮ็ดยาก
บ่ตีว่ามันแพงเนาะพี่เนาะ
อะเอาใจยาก
บ่ตีว่ามันแพงดอกมันเลี้ยงยากกลัวยาก
คือคือตามท้องตลาดนะไม่ต่ำร้อยอ่ะโลนึงอ่ะ
อืม
เออ
ปีกายผมขายร้อยสิบบาทครับ
นั่นเห็นไหม
อื ม
ขายสุกเด้นี่
ร้อยสิบบาท
สุกคือว่าผมตัดไปไว้บ้าน
อืม
คือบ่มให้ลูกค้าจังซี้
ค่ะ
ครับ
ร้อยสิบ
ร้อย
ร้อยสิบบาทนะออกจากสวนนะพี่น้อง แล้วถึงมือเรานะมันเท่าไหร่คิดดู คือร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบ
บ่รู้คือกันครับ
<laughs> ออกจากสวนนี่ร้อยสิบบาทแล้ว
งวดปีก่อนๆน่ะร้อยยี่สิบ
<laughs> ค่ะ
นี่ก็บ่มสุกคือกันครับ
อืม
ร้อยยี่สิบ คือตัดไปก็ ลูกค้าสั่งเราก็เอาไปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์อ้ายไว้เดี๋ยวได้มาเนาะ
ค่ะ
โอ้ยเที่ยมันสิเป็นลูกก็โดนเติบอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวเผื่อมีโอกาสได้มาอีกเนาะ
เออแต่มาแวะเฮ็ดว่าลูกมันใหญ่ส่ำใดแล้วมาเฮ็ด
เนาะ
คลิปเฮ็ดหยังนะเบอร์เบอร์ใดครับพี่
บางทีจะมาขอวิชาปลูกด้วย
เออขอวีซ่าถ้าจะปลูก
โอ้ยสกอพิซซ่าปลูกไหนผมก็เพิ่งปลูกคือกันนี่เลย
นี่ต้น
บ่ครับมันเป็นหน่วยน่ะมันแวะเบิ่งเลย
ต้นนี้มีลูกเนี่ยออกติดลูกแล้วพี่น้องนี่
มันมีหน่วยมาเบิ่งเลยครับ
นี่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 
บ่เฮ็ดเฮ็ด
อันนี้ก็คือจะเป็นลูกนี่นะ
ที่มักติดตามเบิ่งเฮ็ดเบยเพิ่นดิ
ครับจะเป็นลูกแล้วครับ
แต่งจริงมัน
จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้
ครับ
บ่ผมสิลองแต่งเบิ่งนะเพิ่นว่าให้
โอ้ยข่อยคักเด้พี่น้องเอ้ย
จังได
นี่คือของชอบของโปรดนะ
เคยเฮ็ดว่าแต่งออก
นี่นะ นี่ลูกนี้ก็น่าจะสวยมาก นะ นี่
ข่อยบ่มีเลยแบบนั้นหน่วยนั่น
อุ้ยเนี่ยทั้งทั้งกระโดกเด้อ
ครับต้นน้อยหมู่นี้ก็บ่ติด
กำลังเป็นหน่วย
กำลังติด
บ่
กำลังติดนะพี่น้อง
เอาเบอร์ให้เรานะเบอร์ตัวนี้สิบ่มีดอก
กำลังสวยเลย
ค่ะกำลัง
ตัวนี้ดอกบ่มี
เนาะ
อันนี้ก็มีเนี่ย
ตัวนี้ดอกบ่มี
อันนี้ช่วงนี้คือ
ครับครับ
ช่วงนี้คือ น่าจะไม่ให้ขาดน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าขาดน้ำลูกจะร่วงทันที
ครับ
นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกทั้งหมดเลยนะนี่
เป็นหมดแล้วครับ
อืม แล้วก็ รอให้โตอีกนิดนึงค่อยมาคัด ค่ะ
ที่สมบูรณ์
อืม ลูกนี้
เฮ็ดคือกันแหละจังว่า
กำลังสวยเลยตอนนี้
อืม พวงนี้นี่
กำลังสวยเลยครับ
โอ้ พี่น้อง คอยสิมาอีกเด้อ พอลูกโต พอพอรู้ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะโทรเบอร์พี่เขานะ พอใกล้จะสุกเดี๋ยวคอยสิมาอีกเทื่อนึง มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ได้ดูกันนะคะ เราจะมาบุกสวนทุเรียน เอ่อ นี่ก็คืออยู่อำเภอเสิงสางนะคะ ค่ะ ค่ะ อุ้ย วันนี้ ตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆมาขอขอดู นะคะ พอดีเจ้าของใจดีนะคะ <laughs> เข้ามาแนะนำด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างตั้มกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ